พร้อมด้วยวสีทั้งห้าเจริญมากาบาอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญตัดมูลอาสวะอนุสัยห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ล่วงถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัย
คุณไทยธิราชเทวา
คุณมารดาบิดาครูอาจารย์คุณความดีทุกๆประการจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าบรรเทาทุกข์ร้อนให้เหือดหายทำลายมานะให้พินาศปราศจากพยันตรายนิรันดร์เกษมสันประสบสิ่งเสมอใจ สมดังมุ่งหมายณกาลบัดนี้เถิด
ต่อไปจะได้เจริญกรรมฐานภาวนา กาเรนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ฟังธรรมตามกาลตามเวลา เป็นมงคลอันสูงสุด ถึงเวลา ฟังธรรมทำจิตให้สงบทำใจให้สบาย ทำจิตให้ผ่อนคลายทำกาย ไม่ตึงเครียด ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ไม่ตามใจนักไม่ลำบาก จนเกินควร การเจริญกรรมฐาน ไม่ใช่เรื่องยากจนต้องลำบาก แต่ก็ไม่ง่าย จนสบายเกิน เหมือนกับเรา ขับรถ มันก็ไม่ยากนัก ถ้าขับเป็น แต่ก็ไม่ได้ สบายนักต้องมีสติ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูหน้าดูข้าง ดูหลังเหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง ตอนใหม่ๆก็ลำบากหน่อย เหมือนขี่จักรยาน หัดใหม่ๆไหลลง จากฝั่งบ่อฝั่งบึงไปหัดโอ้กว่าจะเป็น ไปหัดมอเตอร์ไซค์จักรยานตัวผู้เลย ที่บ้านเป็นจักรยานตัวผู้ขายัดเข้าไป นั่งค่อมไม่ได้เพราะขาสั้น กว่าจะเป็นนะล้มหลายรอบ ขี่เป็นใหม่ๆก็เกร็ง มือสั่นกึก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  เกร็งสองข้างคร่มเข้ารั้ว นั่นเกร็งเกินไป ก็จะเป็นอย่างนั้น เหมือนขี่จักรยาน แต่ปล่อยมากก็ไม่ได้ เว้นแต่บุคคลที่เจริญกรรมฐาน ชำนาญเรียกว่าวสีทั้งห้า มันก็ ปล่อยรถ ไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ขับไปได้ เหยียบเป็นร้อยสองร้อยก็ไปได้ ขี่จักรยานขี่เป็นแล้ว ยกล้อหน้าก็ได้ยกหลังก็ได้ยกพร้อมกันก็ได้ขี่ใต้ราวก็ยังได้ใต้เชือกก็ยังมี ปล่อยมือสบาย จักรยานล้อเดียวก็ยังขี่ได้ ขี่ไปไม่ต้องจับแฮนด์เลยเวลาเลี้ยวก็เอนเอาสายเอวเอาบิดเอว นี่คือคนที่เก่งการเจริญกรรมฐานก็เช่นนั้น ถ้าคนที่เป็นวสีแล้วเจริญแล้วชำนาญแล้ว เพลิดเพลิน ฌานกีฬา เป็นกีฬาของผู้ประพฤติปฏิบัติ คือการเข้าฌาน เข้าสมาธิเข้าฌานบ่อยๆก็เล่นกีฬาแข็งแรง ไม่เหนื่อยง่าย สนุกสนานเหงื่อออกยิ่งดี การ ประพฤติปฏิบัติถึงจุดนั้น จะนานเท่าไหร่ก็ได้ถ้าไม่สงสารร่างกาย นั่งทั้งวันมันได้ ชานักกีฬา แต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นก็ต้องผ่านการฝึก เครื่องมือที่ดีที่สุด ทุกขทุกจริตก็คืออานาปานสติ คนฉลาดก็หายใจเป็นคนโง่ก็หายใจเป็น ราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตพุทธิจริต มันเข้าได้ทุกจริต อานาปานสติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่ามงกุฎกรรมฐาน เป็นสุดยอด เป็นมงกุฎเป็นที่ครอบเศียรของพระราชา ว่าดีที่สุดในจำนวนกรรมฐาน อานาปานสติมีเกือบทุกเล่มในพระไตรปิฎกตั้งแต่เล่มแรกเลย พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอสุภกรรมฐาน ให้ภิกษุพินิจพิจารณา อสุภะร่างกาย เป็นของสกปรก เป็นของที่ดูแลยากบริหารยาก โรคมากเป็นรังของโรค ไม่ตั้งมั่นไม่ยั่งยืน เพิ่งเบื่อหน่ายเพิ่งคลายกำหนัด มันยึดว่าเป็นของเรา พระสงฆ์เจ้าก็เจริญอสุภกรรมฐาน เห็นร่างกายเป็นซากศพ รู้สึกเบื่อหน่าย กับสังขารร่างกาย อยู่ไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรก็เลยอยากจะหนีมัน วิธีหนีเร็วที่สุดก็คือฆ่าตัวตาย พระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าปฏิสันธิหาที่สงบ ไม่พบผู้คนสิบห้าวัน เป็นภิกษุผู้อุปถากไปส่งภัตตาหาร พระสงฆ์เหล่านั้น เบื่อหน่ายสังขารร่างกาย เหมือนหมาเน่าแขวนอยู่ที่คอ ก็เลยฆ่าตัวตาย จ้างคนฆ่าบ้างเอาบริขารผ้าจีวรให้ฆ่าผมที ผมอยากจากโลกนี้ มีตาเถน ปุตตะกะ หัวลิมลิม ผมบางๆรับจ้างตัดคอพระ ตรงนั้นก็อยากจะตายตัดคอให้ผมหน่อยอย่าทรมานนะเชือดให้หน่อย เสียบให้หน่อย ตัดคอมั่ง มีเสียบบ้าง ได้บาตรได้จีวรได้บริขาร วันละสิบบ้างยี่สิบบ้าง เสร็จแล้วก็ไปล้าง ล้างมือล้างดาบล้างคราบเลือด เห็นน้ำเป็นสีแดงเถือกโอ้ยเราลำบาก มีเทวดามิจฉาทิฏฐิอยู่ที่ริมตลิ่ง บอกว่าทำถูกแล้วพระท่านอยากตายก็ให้ตายสงเคราะห์ท่าน เป็นบุญของเราได้บริขารด้วย สงเคราะห์ท่านให้พ้นทุกข์ เราไม่ได้ไปปล้นไปฆ่า โดยที่ท่านไม่เต็มใจ อ้าวมีกำลังใจฆ่าต่อ จนครบสิบห้าวันพระเจ้าออกมาจากปฏิสลีถามอานนท์ภิกษุไปไหน ทำไมหายไปเยอะ เบาบาง พระอานนท์ก็น้ำตาคลอเลย เล่าความจริงให้ฟัง ว่าภิกษุพิจารณาอสุภะและอยากตาย เบื่อหน่ายร่างกาย พระอานนท์เลยถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่ามีกรรมฐานอื่นไหมที่ไม่ เป็นอันตราย ปฏิบัติง่าย ไม่โลดโผน พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยว่าอานนท์ไปเรียกภิกษุทั้งหมดมารวมกัน พระเจ้าจึงแสดงอานาปานสติ ในพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่ง แล้วก็บัญญัติห้ามภิกษุฆ่าตัวตาย ฆ่าตนเองก็ถือว่าปาราชิก คือสอนอานาปานสติ สิบหกขั้น สี่หมวด กายเวทนาจิตธรรม หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ เป็นศึกษาว่าลมหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว สิกขติ ศึกษา เพียงแค่รู้ลมหายใจความเปลี่ยนแปลง ของลมหายใจ ปิติปราโมทย์ ที่เกิดที่มี รู้เท่ารู้ทัน รู้ไปจนถึงความ เสื่อมความสลายความไม่ตั้งมั่น ของลมหายใจ เกิดของลมหายใจรู้การสิ้นสุดการดับของลมหายใจ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สงบนิ่งไป การเจริญอานาปานสติ เพียงอย่างเดียวมันเจริญสติปัฏฐานสติทั้งสี่ให้สมบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานทั้งสี่ สมบูรณ์สมบูรณ์ โพชฌังโคโพชฌังคะก็สมบูรณ์ วิชาวิมุตติก็สมบูรณ์ เจริญเพียงอย่างเดียวคือลมหายใจ เหมือนเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ปาริปุเรนย่อมสมบูรณ์ สัตตโพชฌังเคปริปุเรนติ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดย่อมสมบูรณ์ วิชาวิมุตติก็ย่อมสมบูรณ์ความรู้แจ้งเห็นจริง เห็นความสงบ น้อมลงไปลึกลงไปลึกลงไป รวมเป็นหนึ่งเอกคตาเป็นอารมณ์เดียว ลมหายใจก็วืดเข้าไป นิ่งไปเลย ลมหายไปเลยก็มี สามนาทีสี่นาทีโผล่มาแวบหนึ่งเหมือนปลาขึ้นมาบอนปั๊บ แล้วก็เงียบนิ่งดิ่งลงไป บางครั้งมันก็โลกว่างๆมองสุดลูกหูลูกตา มันโล่ง มันมองไปกลางทะเล ไม่มีอะไรขีดขัดหูกีตา ล่องลอยเบา เคยเป็นอันหนึ่งวีด เสียงมาจากศีรษะ พุ่งขึ้นไปบนฟ้า วี มันมันส่องไฟฉายขึ้นไป เป็นลำแสงขึ้นไป แต่มันเป็นเสียง เสียงแต่มันมีรูปเหมือนแสง จะบอกยังไง มันเป็นเสียงนั่นแหละแต่ว่ามันมีแสง หรือว่ามันเป็นแสงที่มันมีเสียงไม่รู้ เสียบปักกลางกระบาลกลางศีรษะ มาคอมาหลังลงพื้นแต่ว่ามันพุ่งขึ้นไปข้างบน วิ่ง ส่งจิตตามไปวิ่งขึ้นไป ขึ้นไปในอากาศ ไม่สุด ไม่รู้ไปสุดไหน ไม่เห็นอะไรก็มันตามแสงตามเสียงวิ่งไม่รำคาญแต่ดิ่ง เป็นอยู่หลายครั้ง อย่างสมาธิปุ๊บน้อมจิตก็วุบ วิ่ง แปลกๆเลย เป็นจนเลิกสงสัย ก็ตามไปแล้วมันไม่สุด นึกว่าเขาจะพาไปเที่ยวขอบจักรวาล มันก็ไม่ได้เห็นอะไรก็ได้แต่เห็นแต่แสงกับเสียง ก็เลยไม่ตามในหลังก็เลยหายไป อยู่กับกายดีกว่าอยู่กับลมหายใจดีกว่า เบาบางทีขาหาย ขามันหายไปไหนแล้ว นี่คือความดับ ความระงับ ระงับสังขาร ทั้งความคิดภายนอกทั้งสังขารร่างกาย บางครั้งก็เห็นลมหายใจหายก็วืดวืด มันควรบุหรี่ มันปุยเมฆมันปุยฝ้าย เบา บางทีก็เป็นสีก็มี สีเหลืองส้มๆเหมือน แดงๆเหมือนตะวันจะตกดิน สีอย่างนั้นก็มีขาวๆก็มี แต่ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ก็ดูลมนั่นแหละ ทำอย่างเดียวแต่ว่ามันเห็นหลายอย่าง แล้วแต่อาการ ก็เป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นกำหนดรู้ ถ้ายังไม่สงบก็พุทโธพุทโธดูอย่างเดียว อะไรเกิดขึ้นก็ช่างมันพุทโธไปก่อน ดูลมอย่างเดียวก่อน มันจะเกิดสงบสงบรวมรวมรวม นี่ว่าถ้าตกใจก็ดูลมหายใจก็พอ เกิดอะไรขึ้นก็กลับสู่ฐานเดิม ฐานของเราก็คือลมหายใจ บางทีเกิดวูบวาบ มันตกจากที่สูง บางทีมันถูกเหวี่ยงวืดไปในอากาศ บางทีเหมือนกับ นั่งรถข้าม ข้ามเนินข้ามสะพานลงวูบ ก็เพียงรู้เท่านั้นอย่าไปตกใจ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็กลับคืนสู่ ลมหายใจ กลับสู่ฐานเดิม มีสติ มีลมหายใจเป็นหลัก มีสติผูกไว้ คนที่เป็นบ้าเป็นบอเพราะว่ามันลืมลมหายใจทิ้ง ทิ้งฐาน ไม่เข้าบังเกอร์ ทิ้งหลักทิ้งฐานเลย ทิ้งลมหายใจ ตัวพื้นฐานที่สำคัญทิ้งมันซะแล้ว มันก็เลยล่องลอยเหมือนว่าวขาด ลอยละล่องไปเลย เพราะนั้นเชือกไม่ขาดหลักไม่ถอน กลับคืนฐานเดิมจบ นั่นก็เป็นใหม่แต่อย่าได้กลัว เป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นอย่าหลงอารมณ์เป็นผู้ดู ในบางคนไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไรยิ่งดี โอ้ยปฏิบัติไม่เห็นอะไรมีแต่ปวดขา นั่นแหละของดี เห็นอริยสัจสี่ ทุกข์ หรือจะเกิดปัญญาเร็วแต่พลิกเป็น พวกทุกข์มากๆทำไมพวกสบายมากๆเนี่ยเพลิดเพลิน ได้ความเพียรแต่ไม่ค่อยได้ปัญญา ได้กำลัง ได้ศรัทธา พอนั่งแล้วเบาเลย แต่คนนั่งแล้วทุกข์ปวดหลังปวดเอวปวดขาใหญ่ขาโต บางทีมันบิด บางทีมันแสบบางทีมันร้อน แต่เราไม่สังเกตก็ว่ามันปวดอย่างเดียว บางทีมันเดือดปุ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 ด อริยสัจมันปรากฏเห็นของจริงแต่เราไม่ชอบ ชอบของปลอม แต่เห็นของจริงทุกข์บ่อยๆสติมันอยู่กับตัวผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา บางคนต้องอย่างนั้นอย่างปตาจาราต้องลูกตายผัวตาย พ่อตายแม่ตายเข้าหา เข้าหาศีลหาธรรมจึงจะเห็นธรรมเพราะเห็นทุกข์ นั่น กีสาโคตมีลูกตาย มีลูกคนเดียวลูกก็ตายสุดที่รักของฉัน เสียสติเหมือนกัน แต่ว่าได้รับคำแนะนำพุทธเจ้า ก็เข้าถึงธรรม เพียงแค่เห็นเทียนดับก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ นางปตาจารานี่ล้างเท้า บิณฑบาตกลับมามาล้างเท้าน้ำไหลไปแล้วก็ซึมหายไปในดิน เอา ขันที่สองก็ไหลไป ซึมหาย โอ้เหมือนกับชีวิตคน บางครั้งก็อายุยืนบางทีก็อายุสั้น เหมือนกับน้ำที่ไหลไปแล้วก็ซึมไปหายไปชีวิตเราก็เป็นเช่นนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ จากน้ำล้างเท้า พวกทุกข์บรรลุง่ายๆ แต่ก็บำเพ็ญบารมีมานะ แต่บางคนก็สบายสบายง่ายๆเลย บางคนก็ยาก บรรลุในปากเสือก็มีโดนเสือกัด เพื่อนก็ไม่รู้จะช่วยอะไรท่านพิจารณาเวทนา ท่านพิจารณามรณานุสติ นึกถึงความตาย ว่ามันอยู่ในปากเสือนะคิดอย่างอื่นไม่ได้ตายแน่ๆบรรลุ บรรลุธรรมบรรลุเป็นพระอรหันต์ในปากเสือ หรือว่าจักขุบาลทำความเพียรจนตาบอด ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งตลอดพรรษาไม่นอน จนตลอดชีวิตนะไม่นอน จนตาบอดตาแตกพร้อมด้วยบรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าทรมานเกินไปไม่ใช่ แต่ทรมานเกินจะไม่บรรลุธรรม อันนั้นคือมัชฌิมาปฏิปทาของท่านสายกลางของท่าน จึงต่างจากพระพากุละ พากุละนี่ก็ยืนเดินนั่งไม่นอน แต่ไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย เวลาจะมรณภาพสั่งลูกศิษย์ลูกหา มานั่งแล้วก็มรณภาพท่าสมาธิ ตายสบายสบายไม่ดิ้นรนกระวนกระวายอะไรเลย นี่แล้วแต่การสะสมความดีสร้างบารมีแต่ละคนแต่ละท่าน อินทรีย์ตัวไหนแก่กล้า ศรัทธาปัญญาวิริยะ มันก็จะไปไปตามนั้นนะอาการของมัน ว่าตัวไหนเป็นใหญ่ตัวไหนนำ มันก็มีทุกตัวแหละแต่ว่า อันไหนนำ อ๋อ ต้มเปรี้ยวมันก็ต้องเปรี้ยวนำ ต้มจืดมันก็ต้องจืดนำ มันก็มีทุกรสชาติอยู่ในนั้นนะ การประพฤติปฏิบัติก็เป็นเช่นนั้น สมควรแก่เวลาฟังธรรมตามกาลตามเวลา อนุโมทนาในความภาคเพียรฝึกไปสะสมบุญสร้างบารมีสร้างความดี ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรม ความงอกงามในอริยวินัย ก็จงบังเกิดมีกับเราท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ญ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทา มิ